อาหารไขมันสูง ห้า ชนิดที่ทานแล้วทำให้หุ่นดีสุขภาพดีนะครับ เริ่มจากข้อหนึ่งก่อน คือโยเกิร์ต full fat มันมีความเข้าใจผิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คนส่วนใหญ่บอกว่าเนี่ยไขมันไม่ดี เราก็เลยพยายามลดไขมันในนมออก เราพยายามลดไขมันในโยเกิร์ตออก สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกลับทำให้บางคนอ้วนขึ้น ทำไมมันถึงทำให้อ้วนขึ้น อ่ะ ผมเลยเอางานวิจัยนี้ให้ดูก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาพบว่าเวลาที่เราเอาไขมันออกไปเนี่ย เราเอาวิตามินบางอย่างที่ละลายในไขมันออกไปด้วย ข้อสองผมให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกเนี่ยด้วยตัวโครงสร้างของมันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันมะกอกนะทุกคน ปรากฏว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันมะกอกจะเป็นไขมันกลุ่มที่เรียกว่ามูฟา ดังนั้นคนที่รับประทานน้ำมันมะกอกข้อดีก็คือเอาไปเผาผลาญได้ง่ายโอกาสอ้วนก็จะน้อย แต่ก็จำกัดเพื่อความสบายใจคือไม่ควรเกินสัก สอง ช้อนโต๊ะต่อวันจะกำลังดีนะครับ คำถามถัดไปที่มีคนมักจะถามบ่อยๆ เวลาผมพูดถึงถั่วเปลือกแข็ง ผมเลยจะบอกว่าจริงๆแล้วถั่วเปลือกแข็งมีไขมันสูงจริงไหมจริง แต่ข้อดีก็คือพลังงานที่เห็นไม่ใช่พลังงานที่ดูดซึมทั้งหมด ข้อดีของของถั่วเปลือกแข็งพวกแอลมอนด์วอลนัทฮัสเซลนัทก็คือตัวมันมีใยอาหารค่อนข้างสูง ทำให้เวลาที่เราทานถั่วเปลือกแข็งเหล่านี้ร่างกายไม่ได้ดูดไขมันทั้งหมด เราจะถ่ายออกมากับอุจจาระด้วยบางส่วน ข้อสองก็คือตัวมันพลังงานสูงก็จริง แต่ไขมันที่อยู่ในนั้นเป็น healthy fat หมายความว่าเป็นไขมันที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยส่งผลดีต่อสุขภาพไม่ส่งผลเสียนะครับ อีกอาหารหนึ่งที่มีคนถามผมบ่อยมากเลย ผมให้เป็นข้อสี่ คือไข่ ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลจริงไหม ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลจริง แต่คอเลสเตอรอลในไข่แดงเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ไขมันสูง เราสามารถทานไข่แดงและไข่ขาว และใช้ใช้คำว่าใช้นะ ใช้คอเลสเตอรอลในไข่แดงเนี่ยเพื่อใช้ในการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ แต่คนที่ไขมันสูงเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการกินไข่แดงไปจะได้สบายใจ คำถามถัดมาที่มีคนสงสัยว่า เวลาเราไปกินอาหารทะเลจะมีปลาหลากหลายชนิดมากเลยที่มีไขมันเยอะ คำถามก็คือไขมันเหล่านี้กินได้ไหม ผมเลยให้ข้อที่ห้าไว้ ใครก็ตามที่ไปเห็นไขมันในปลาเหมือนเดิมครับ เราสามารถทานได้ เพราะไขมันในปลาเนี่ยโดยปกติแล้วอะไขมันในปลาเนี่ยเขาจะมีโอเมก้าสามเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว โดยธรรมชาติของปลาไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาทะเลก็ตามเนี่ยข้อดีก็คือถ้ามีไขมันอยู่เยอะ ในนั้นก็จะมีทั้งไขมันที่เป็นโอเมก้าหกและมีโอเมก้าสาม คำถามก็คือทำไมธรรมชาติถึงสร้างโอเมก้าสามขึ้นมารู้ไหม เพราะโอเมก้าหกเนี่ยมันมีประโยชน์นะทุกคน แต่ถ้ารับประทานมากเกินเนี่ย มันจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายและการอักเสบของหลอดเลือดด้วย ร่างกายก็เลยร่างกายของสัตว์นะนะรวมถึงปลาเนี่ยเขาก็เลยสร้างโอเมก้าสามขึ้นมา เพื่อจะช่วยยับยั้งฤทธิ์ที่ทำให้เกิดการอักเสบของโอเมก้าหกสำหรับใครก็ตามที่เป็นแบบผมคือเรารู้สึกว่าเออเราอยากได้โอเมก้าสามอ่ะแต่เราไม่อยากได้โลหะหนักเหล่านี้นะครับ โดยส่วนตัวผมก็เลยใช้วิธีการไปเลือกโอเมก้าสามจากธรรมชาติ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยใส่พวกโคลีนที่ช่วยบำรุงดวงตากับสมองเข้าไปนะครับ ใส่วิตามิน บี หนึ่ง หกสิบสอง บำรุงระบบประสาทเข้าไป ดังนั้นในนูวิทเนี่ยผมออกแบบมาสำหรับตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็คือช่วยในการบำรุงสมอง บำรุงดวงตานะครับ แล้วก็บำรุงระบบประสาทรวมถึงป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ผมให้พิเศษเลย คนที่สั่งนูวิทหนึ่งกระปุกจะได้ shower gel หรือเป็นเจลอาบน้ำนะที่ผมใส่น้ำหอมจากฝรั่งเศสไปด้วยนะมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทด้วยดังนั้น สั่งนูวิทหนึ่งกระปุก เจ็ดร้อยเก้าสิบ จะแถมเจลอาบน้ำนะครับมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งชิ้น ถ้าใครสนใจก็พิมพ์ เจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็วรรคด้วยจำนวนนะครับ อยากจะได้กี่คู่ก็ เจ็ดเก้าศูนย์ วรรคด้วยจำนวน แล้วแคปหน้าจอส่งให้แอดมินใน ไลน์ แอดก็ได้ใน inbox ของ Facebook ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ